สวัสดีค่ะ พบกันใน Yimsuay Channel นะคะ วันนี้จะมาตอบคำถามนะคะ ที่ว่าเคยจัดฟันมาแล้วแต่ยังไม่พอใจ สามารถจัดใหม่จัดรอบสองได้หรือเปล่า มาดูกันในคลิปนี้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ แนะนำว่าให้เข้ามาปรึกษากับคุณหมอก่อนนะคะ โดยคุณหมอจะตรวจละเอียดว่ายังมีปัญหาที่ยังต้องแก้ไขมากน้อยแค่ไหน แล้วก็สภาพฟันของเรายังแข็งแรงพอที่จะจัดฟันรอบสองได้หรือเปล่าค่ะ เนื่องจากในบางกรณี ถ้าเราเคยจัดฟันในรอบแรกโดยใช้ระยะเวลานานๆ อาจจะทำให้รากฟันของเราไม่แข็งแรงนะคะ หรือว่ารากฟันเราสั้นลงไม่แข็งแรงพอที่จะสามารถจัดใหม่อีกรอบนึงได้ก็เกิดขึ้นได้ค่ะ สำหรับการจัดฟันรอบสองนะคะ หมอจะแบ่งออกเป็นสองกรณีดังต่อไปนี้นะคะ กรณีแรกก็คือเคยจัดฟันเสร็จมาแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ใส่รีเทนเนอร์ทำให้ฟันมีการเคลื่อนห่างออก หรือว่าบิดซ้อนเกเล็กๆน้อยๆค่ะ ในกรณีแบบนี้นะคะ สามารถที่จะจัดฟันเพื่อแก้ไขความผิดปกติได้ง่ายๆเลยค่ะ อย่างเช่นในเคสตัวอย่างนะคะเคสมีฟันห่าง แล้วก็มีฟันซ้อนเก เนื่องจากว่าหลังจากจัดฟันเสร็จไม่ใส่รีเทนเนอร์ ก็แก้ไขโดยการจัดฟันแบบใสนะคะ ซึ่งใช้ระยะเวลาเพียง สาม เดือนครึ่งเองค่ะ กรณีที่สองนะคะ ก็คือยังจัดฟันไม่เสร็จ หรือว่าจัดเสร็จแล้ว แต่ว่ายังมีปัญหาการสบฟันเยอะอยู่ อย่างเช่น ยังมีฟันล้ม ฟันงุ้ม หรือว่าฟันสบลึก หรือว่าในบางกรณีจัดเสร็จแล้ว แต่ยังรู้สึกว่าฟันยังเหยินอยู่หากเคสที่ยังมีลักษณะปัญหาเยอะอยู่อย่างนี้นะคะ คุณหมอก็จะตรวจดูอย่างละเอียดก่อนว่ายังสามารถที่จะแก้ไขปัญหาที่ยังเหลืออยู่ได้หรือเปล่านะคะ แล้วก็สภาพฟันของเราจะยังแข็งแรงพอที่จะเคลื่อนกันอีกได้หรือเปล่า เนื่องจากว่าถ้ายังมีปัญหาการสบฟันเยอะอยู่ ระยะเวลาในการจัดก็อาจจะต้องยืดยาวออกไป หรือในบางครั้งนะคะ อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแผนการจัดฟันใหม่เลย อย่างเช่น จัดรอบแรกไม่ได้ถอนฟัน แต่ยังรู้สึกว่าฟันยื่นเยอะอยู่ จัดรอบสองอาจจะต้องเปลี่ยนมาเป็นแบบถอนฟันแทนค่ะ อันนี้เป็นเคสตัวอย่างนะคะ สำหรับคนที่เคยจัดฟันมาแล้วรอบแรกแบบไม่ถอนฟัน แต่ยังรู้สึกว่าฟันยื่นเยอะอยู่ แล้วก็ยังมีปัญหาเรื่องบริเวณข้อต่อขากรรไกรด้วยนะคะ เคสนี้ก็จัดรอบสอง เปลี่ยนแผนการจัดฟันใหม่นะคะ เป็นถอนฟันกรามน้อยบนสองซี่ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นกรณีที่จัดฟันรอบแรกนะคะ แบบถอนฟันมาเรียบร้อยแล้วสี่ซี่นะคะ แต่ยังรู้สึกว่าฟันยังเหยินอยู่ อันนี้ก็จะเพิ่มความซับซ้อนแล้วก็ยากเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าการจัดฟันรอบสองของเราไม่สามารถที่จะถอนฟันเพิ่มได้แล้วค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีทางแก้ปัญหานะคะ เราก็สามารถจะจัดรอบสอง แล้วก็หาพื้นที่ในการดึงฟันหน้าเข้าได้จากวิธีอื่นๆค่ะ อย่างเช่นนะคะ ก็จะมีการแต่งรูปร่างฟันนะคะ ให้เล็กหรือว่าให้เรียวลง เพื่อจะได้มีพื้นที่ในการดึงฟันหน้าเข้า หรือในบางครั้งนะคะ อาจจะใช้วิธีการจัดฟันแบบใสนะคะ ซึ่งวิธีนี้ก็จะได้ข้อดีในการถอยฟันกรามเข้าไปด้านหลัง ก็จะทำให้เรามีพื้นที่ในการที่จะดึงฟันหน้าเข้าไปได้อีกนิดนึงค่ะ หรือในบางเคสนะคะ ที่มีลักษณะฟันงุ้มมาก หรือว่าฟันหลังล้มมาก เนื่องจากการจัดฟันในรอบแรกอาจจะมีการถอนฟันเกินความจำเป็นพอมาจัดรอบสอง คุณหมอก็อาจจะมีการเปลี่ยนแผนการรักษานะคะ เคสลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะค่อนข้างยุ่งยากแล้วก็ซับซ้อนนิดนึง เนื่องจากว่าแผนการจัดเราจะต้องเปลี่ยนเป็นเปิดช่องว่างสำหรับฟันที่เคยถูกถอนไป เพื่อที่จะใส่ฟันหลังจากที่เราจัดฟันรอบใหม่เสร็จ เพื่อที่ว่าเราจะได้พื้นที่ในการปรับมุมฟันหน้าของเราให้หายงุ้ม แล้วก็กลับมาสวยงามดังเดิมค่ะ แต่ก็จะมีข้อจำกัดนะคะ เนื่องจากว่าเราจัดฟันเพื่อที่จะเปิดช่อง ดังนั้นหลังจากที่จัดฟันเสร็จ คนไข้ก็จะต้องใส่ฟันปลอมหรือว่าใส่รากฟันเทียมค่ะ กรณีสุดท้ายนะคะ บางคนเคยจัดฟันมาแล้วรอบแรก แต่ยังรู้สึกว่าเวลายิ้มทำไมฟันยังเบี้ยว หรือว่าปากยังเบี้ยวอยู่ ก็สามารถที่จะมาจัดฟันเพื่อที่จะแก้ไขได้นะคะ ถ้าในส่วนของความเบี้ยวตรงนี้เกี่ยวกับฟันไม่ได้เกี่ยวกับโครงสร้างซึ่งอันนี้จะเป็นเคสตัวอย่างนะคะ ที่คนไข้เคยจัดฟันมาแล้ว แต่ยังรู้สึกว่าเวลายิ้มแล้ว ยังรู้สึกปากเบี้ยว หรือว่าฟันไม่ตรง ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเกิดจากการที่มีฟันหน้าหายไป แล้วคุณหมอท่านที่แล้วพยายามปิดช่องนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะคล้ายๆกับเมื่อตัวอย่างเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือการรักษาส่วนใหญ่ก็จะต้องจัดเรียงฟันหน้าให้ตรง แล้วก็เปิดช่องสำหรับใส่ฟันค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับคนที่ยังลังเลว่าลักษณะฟันแบบเราจะสามารถจัดใหม่หรือว่าจัดรอบสองได้หรือเปล่า แล้วพบกันใหม่ใน Yimsuay Channel ค่ะ